ควายสีส้มเหรอ
ควายสีส้ม
ควายสีส้ม
響いてるのは君と僕のキス。
โอเคค่ะขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่เกม TalesRunner เองนะคะแล้ววันนี้เราอยู่กับเอ่อประมาณ ร้อยร้อยห้าสิบคนนะคะโอ้โห
โอ้เยอะจังเลย
เยอะสุดๆเลยครับ
พี่ว่านะคนคนที่เข้ามาช่องพี่ก็คงงงว่ากูเข้าผิดช่องเปล่าวะ
ใช่ไหม
พี่ไปดัดเสียง
สวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้เราอยู่กับ โอ๊คทันไปออมแล้วก็ป๊อกโกแลตแนทนะครับผมเดี๋ยวแม่ก็เปลี่ยนชื่อ
อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยวก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะไม่เป็นไรเรียกไป
พี่ไปไม่เอา
เดี๋ยวแม่ก็เปลี่ยนแล้วนะโอเค ก็ อธิบายกติกาเลยน้องออม
กติกาคือจะให้คนวาดมาวาดวาดรูปในเอ่อก็วางบล็อกในฟาร์มนั่นแหละครับ แล้วก็ให้คนทายเรื่อยๆ ใครทายถูกก็เป็นคนวาดคนต่อไป ส่วน การได้คะแนนคือ คนที่ทายถ้าทายถูก คนวาดจะได้สองคะแนน ส่วนคนทายได้คนละหนึ่งคะแนนครับผม
two thousand years later.
เรื่องว่าอะไรนะ เรื่องสีป่ะ
เชื่อแม่งมันมีคนทายถูกเหรอ
เห็นคำแบบนี้รู้เลย
เอ้ยของแบบนี้อย่าใช้สมองพี่ต้องใช้ใจ
อ๋อ
ปลาทูต้องสีอะไรวะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็รู้หมดดี
เราเลยเราเลย
ปั่นแหละปั่นแหละ
ไม่ใช่ปลาทู
อ๋อเล่นไม่ใช่บ้าแล้วไม่ใช่
ปั่นแหละ ปั่นแหละ
ปลาทูไว้
พี่วาดปลาทู พี่จะวาดปลาสองตัวก็ได้นะ ไม่ต้องลงสีอะไรเงี้ย
ปลา
โอ๊ยตกตกตก
เดี๋ยวให้ถ่าย
เดี๋ยวกู search ต่อไอ้ตัวที่ส่งมามันหน้าตาเนี่ย
อะไรวะ
คนว่ายังไม่รู้
พี่ขอขอรู้เรื่องนะ ไม่เอาไม่รู้เรื่องนะ
เราเราวาดโคตรยากเลย
ผมไว้ผมไว้ใจพี่
สำหรับแนทง่ายๆเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบล็อกนึง
อะไรเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ หมาเหรอ
หัวหมา
หัวหมาเหรอ
แป๊บนึง
หัว
หมาแน่ๆเลย
หัวแรคคูนเหรอ
ผิดหมด
แมวแมวหรือเปล่า
แมว
แมวหูสั้นขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเพิ่มตามาแล้ว
อะไรวะ
ใช่ตาหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นเออ
ท้อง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 สีขาว
นมวัวหรือเปล่า
อย่าง
นม
ไม่อะไร
ไอยพี่หมีแน่เลยหมี เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันมีจุดด้วย
อันนี้ตา
อันนี้น่าจะตาแน่เลยอะ
ตาจุด ตาสองข้างนี่จุดเนี่ย
มันเป็นแนวนอน
มันคืออะไรวะมีหู
ก็ตายวะ
กระต่าย
สองหู
กระต่ายเปล่าวะ
กระต่ายเหรอ
บ๊อบบี้
ก็ตาย
ไม่ไม่ใช่ผม
แบบ
บ๊อบบี้
no
ตายโคตรยากเลยอะไม่ มันเป็นบล็อกด้วยยี่เหลี่ยมๆกูจะว่าได้
คืออะไรอ่ะ
พี่ไม่พี่เนียนพี่เนียนก็ต้องแบบสร้างสรรค์ด้วยกัน เฮ้ย
เอ้ย
อะไร
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวแล้ว
แมว หมา
อะไรอ่ะ
สิงโตเสือ
เออแสดงว่าไอ้ตรงไอ้ตรงที่ยืนเนี่ยน่าจะมีขางอออกมา
เออตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีขาไว้แน่เลย
<laughs> มีขา
แล้วก็อาจจะมีหางต่อ
ใช่อันนั้นคิดเป็นอย่างนั้น
อะไรวะ
ใช่แล้ว
เอียงมัน เฮ้ย
อะอะไรวะเนี่ยโอ้ติดติดติด
<laughs> อะไรวะ
ทำไมขามันน่าเกลียดอย่างเงี้ย
อะไรวะ
ไม่ใช่มันมัน
พี่แนทมันไม่ใช่สัตว์แล้วมันคือสัตว์มัน
ตัวอะไรวะขายาว
มันคือกบเหรอ
คือ
มันเป็นแบบนี้
หนูว่าต้องเป็น
เอเลี่ยน
เฮ้ย
ไดโนเสาร์แน่เลยพี่
มาไว้
เฮ้ยเออเออแนทพี่ว่าพี่ว่าไม่เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่
มันกบเหรอ
เออบอกเหมือน
เหมือน
อะไรอ่ะ
ไม่เหมือนวะ
เหมือนเหมือน
มันเหมือนแมวอ่ะ
เอ้ยมีถุงมือ มีมีถุงมือให้ด้วย
เอ้ยมีถุงมือมีแมวแมว
ถุงมือให้ด้วย
แมวแน่เลย
แน่นอน
แมว
หม
ต้อง
แมวใส่ถุงมือ
า
ให้พี่ไป
เหรอ
ถ้าพี่ถ้าพี่ไปได้ยินก็ ถ้ามีคนทายถูกอ่ะพี่ไปก็ต้องบอกถูกอะ
เออว่าเหมือน เออมันมันมันเหมือนจริงอ่ะไอยพี่ว่ามันเหมือนนะ
อะไรวะ
ตัวอะไรวะพี่
โอ้โหระดับเทพเจ้า
เหมือนอะไรล่ะมันตอนแรกผมเหมือนกบเลย
เหมือนจะผม
มันกบอะไรกบมันสีนี้เหรอ
ไม่ใช่ปู
เอ้ยเอ้ยมีขางอกมาไม่ใช่ว่าขา
อะไรวะเนี่ยบล็อกเดียว
เฮ้ยมามาตัวตัว
Two thousand years later.
ที่ทุกคนคาดไม่ถึง
เออเออเอออย่างงี้มันมันมันเกาะอยู่ตรงไหนมันเกาะอยู่ตรงอะไร
ต้นไม้
ไม้นะ
อ่ะต้นไม้อ่ะแล้วลิงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ลิง
ชะนี
แลคคูนแลค
สล็อตเหรอ
ชะนี
คูนเปล่า
สล็อตเหรอ
แน่ๆเลย
ผิดไม่ใช่
แลคคูน
ใช่
คืออะไรวะสีน้ำตาล
มันเออแป๊บนึงนะ
แมลงสาบมั้งพี่
<laughs>
เอาเบิกตัวอักษรมาไปเพิ่ม
เออขอเบิก
อะไรวะ
อันนี้อ่ะอ่ะชอช้างอ่ะชอช้าง
เบิกตัวอักษร
ชอช้าง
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 ชะนีอะ
ช้างแล้วแบบ
เฮ้ยออมถูกโอ
เฮ้ย
ชะนีเหรอ
เค
พี่หนูตอบไปสองรอบแล้วนะ
เอาเหรอ
เอาแล้วพี่ไปไม่ได้ยินเหรอ
ใช่
ไม่ได้ยินนะชะนีเหรอ
อ้าว
มันคือมันคืออะไร
อ่า
มันคือชะนีดูดิแขน
ชะนี
นั่นนะส่งส่งรูปให้หน่อยส่งรูปส่งรูปไปดีให้หน่อยนั่นเอามาจากภาพไหน
ยาวเนี่ยแขนยาวมากเลย
ไหนวะชะนีพี่เอามาดูดิ
ชะนี เออเรามาดูดิ
พี่เอา
มันเป็นยังไง
อ๋อเจอ
รูปไหนเป็นตัวอย่างเหรอพี่ไหน
วะชะนี
เหรอออมพูดเหรอชะนีอ่ะ
ทำไมอะมันมันไม่เหมือนเหรอ
หนูพูดหนูพูดหนูพูด
เอ้ยเหรอแน่
ใช่
นี่
ได้ยิน
ใช่
ชะนีอะ
ปะไม่ได้ยินอ่ะ
จะได้ <laughs> อุ้ยน้อง
ไหนวะ
โอ้จบแล้ว อะไรเนี่ย
อุ้ยน้องน่ารัก
อ๋อ
มันเหมือนลิงชิมแปนซีเลยวะ
วาดโอ้โหวาดออกมาซะ
เนี่ยพี่เนี่ย
โอ้โหพี่ไปโอ้อะไรวะ
หนาเลย
ไหนไหนไหน
มันเหมือนอยู่นะ
เออเหมือนนะพี่ว่าเหมือนนะ
เออ
เหมือนจะตาย
เหี้ยเออ
เนี่ยแขนยาวๆเนี่ยแขนยาวอะขาเยอะเลย
กอริลลา
เออเออเออก็ได้เอออ่ะอ่ะ
เหมือนเหมือนโอเค
โอเคโอเคไม่เถียง
อ่างั้นออม
เหมือน
โอเค
โคตรเหมือน
ออมทายถูกกันไปฟาร์มออมใช่ไหมใช่ปะ
ครับ
เออใช่ใช่
ออมได้หนึ่งแต้มพี่เนทได้สอง
อะไรวะหน้า
เย่
มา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 เขาหนูเข้ามาละ
ออมออมเดี๋ยวนะคนมันกี่แต่มันต้องนับคะแนนไหมหรือไม่ต้อง
นับนับก็ได้แล้วแต่พี่อ่ะ
โอเค นั่นนี่ได้กี่คะแนนนะ
ไม่พี่แนทพี่แนทได้สอง
พี่เนทได้สอง
พี่แนน
หนูได้
เออนั้นได้สอง
เดส
หนึ่ง
คะแนนแล้วออมออมได้หนึ่ง
ตรงไหน
ยากว่ะเหี้ย
ยากตรงไหนวะ
ไม่ยากหรอก
เราต้องตามไปประกอบฉากต่ออ่ะ
เออไปไปไป
คลามออมใช่ไหม
ความออม
เดี๋ยวเราพี่ไปไป
ออมอยู่ ออมอยู่คือรอพี่ไปไป
ตามมาแล้วตามมาเลยตามมาเลย
โอเคมา
เอ้าไม่มีชื่อพี่ไปเหรอไม่หายแล้ว
อืมอืม
ก็พี่เน็ตเปลี่ยนชื่อปอกโกแลตของพี่
เปลี่ยนแม่งทุกอาทิตย์มันจะมีเพื่อนได้ไง
เออ
ตามตามเดลต้าไปแล้ว ใช่ไหมวะ
ไม่ตามผมมาก็ได้เอ้ยผมก็มีด้วย
เอาเดลต้าเอามาอยู่กับมิ้นท์ดีใช่ไหมแล้ว
พี่แน่น่าโดนต่อยอย่าเปลี่ยนทุกอาทิตย์เลย
พี่เห็นเห็นเปลี่ยนบ่อยมากเลยอะ
ไม่ ไม่เห็นตอนไหนวะ
โอเค
อ่ะโอเคมา
โอเค
พร้อมพร้อมนะเดี๋ยว
รออยู่
พร้อมพร้อมพร้อม
ออก
ต้องเป็นตัวพิสดารนะ
เหมือนว่าพี่เลย งั้นเดี๋ยวพี่แชทแชทส่วนตัวไปแล้วกัน
โอเคพี่
เฮ้ยลืมบอกบอกหมวดมาด้วยนะหมวดว่าเป็นหมวดสัตว์หรือหมวดอะไรตอนเรื่อง
อ๋อโอเคหมวด
ถ้าแค่ว่ามันก็น่าจะรู้
เมื่อกี้ลืมบอก
หมวดสัตว์หมวดสัตว์
ไม่ไม่พอ
สัตว์เหมือนเดิม
พอบอกหมวดมันจะได้พอเดาออกตอนแรกเลย
ได้
อ๋อโอเค
สมมติทาย
สร้างได้แต่สัตว์ตัวพี่มันจะสร้างอะไรได้อีกวะ
ได้
ไม่ก็สมมติเดี๋ยวสร้างเครื่องบินมาอย่างเงี้ยคนก็คิดว่าเป็นน็อกเลยนะ
เอา
นก
อ่ะ เอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวผมออกจากปาร์ตี้อ่ะ
โลกคนแบบว่า
ตัวเมื่อกี้มันไม่เหมือนจิ้งจกตรงไหนวะพี่เน็ต
เออออม
มันเหมือนเดี๋ยวมันเหมือนจิ้งจกตรงไหนดีกว่า
อ่ะเสร็จแล้วเหรอ
พี่ส่งไปแล้ว
โอ้ พี่พายอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ลิงบาบูน
แป๊บนึง เปิด Google ก่อน
เปิด Google ทุกคนเนี่ย
เปิด Google ก่อน
พี่ว่า
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
ไม่จริงๆอ่ะคือไอ้ที่พี่ว่ามันน่าจะเคยเห็นกันทุกคนอ่ะพี่ว่าน่าจะเป็น
มันเคยเห็นพี่แต่มันไม่รู้จะสร้างไงอะใช้คำนี้ดีกว่า
ก็
ประเภทอะไรประเภทอะไรประเภทอะไร
เชี่ย
ประเภทสัตว์ไงประเภทสัตว์
โอเคพี่ชะนีพี่
สนีก็แย่แล้วพี่ต่อเมื่อกี้
ใจเย็นดิ พี่บล็อก
เมื่อกี้
ผมว่า
บล็อกบล็อกมันอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอแป๊บนึง
ผมไม่ซ้ำเหรอ
ไม่ซ้ำซ้ำได้ไงล่ะ
บล็อกบล็อกอยู่ไหน
ผมว่ามันต้องเป็นตัวที่มันอะไรอย่างแรกนะ
เป็นตัวที่เออพี่เชื่อว่าหลายคนแบบเกลียดอ่ะ
ฮัลโหลพี่ บล็อกมันอยู่ไหนวะ
ตัวเฮีย
อยู่ตรงฟาร์มคราฟไง
จริง
อ๋อ
ตัวเงินตัวทองพี่
โอเค
ๆฮะ
ตัวเงินตัวทอง
พี่ยังไม่ได้สร้างเลยใจเย็น
ยัง
ไม่เผื่อถูกไง
โอ้
อ๋อ
มันเดามันมันเดาได้เลยมันเดาได้เลย
ยเผื่อถูกด้วย เออว้าวเผื่อถูกด้วย
มัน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 เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงอ่ะพี่พูดแค่นี้แหละ
มัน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 เดาได้เลยมันตอบได้แล้ว
คาดไม่ถึง
ตอบไปแล้วเหรอ
อะไรถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นสัตว์
เอาอะไรพี่
ตอบได้แล้ว
เลี้ยงมันจะง่าย
เนี่ยพี่จะไม่วางเลยพี่
มันตอบได้
ผมไม่ได้วางบล็อก
ไม่เผื่อถูกไงแบบเป็นเทพอ่ะอืม
ไอ้ยนะเดาใจพี่ไม่ถูกเลยจริง
ไปสีเดียว ไป
เดี๋ยวแจกตังค์
มันต้องเป็นตัวแปลก
สีเดียวเลย
ผมแจกตังค์ให้พี่เน็ต
พี่ไปไม่เอาพวกเทพมาเหี้ย
ๆอย่างปลาฉลามหัวค้อนอะไรแบบเนี้ย
แป๊บนึงนะพี่หนูขอซื้อบล็อกก่อนไม่มีบล็อก
อ่ะแจกตังค์ ปิ้ง
สีมันต้องเอาสีเอาสีให้มันเหมือนเหมือนเลยนะ
ปิ้ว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 
โอ้ยกดผิดโอ้สีที่เหมือนเหมือนเอาสีเลยวะเนี่ย
ก็พูดแล้วเดี๋ยวแม่งรู้
โอ้ยกดผิด โอเคได้ละ
เดี๋ยวแม่งมันเดาถูกอยู่พูดแล้วมันฉลาด
ไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้เหรอ
เฮ้ย
สร้างไงวะ
พี่บาสพี่บาสใส่ถังแล้วก็ตัวยนโอถังแจกตังค์
อ้าวใช่เหรอเอ้ย
ถังแจกตังค์
ไม่มีถังวะ
เอววะเออ
พี่นี่หนูว่าเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเหมือนเลย
ไหน
ค่อยๆค่อยๆ
เหมือนเหรอ
เซฟฟาร์ม
บอกเลยโคตรโคตรเหมือน
วะ
นี่
ไอเชียร์เชียร์พี่บัส
อันนี้ก็น้อยเกินอะไรนี่
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอออม
ป๊อกกี้
เดี๋ยว
อะไรป๊อกกี้
ขนมเหรอ ออมขนมเหรอนั่นน่ะ
เฮ้ยเออจะเหมือนว่ะ
เหมือนใช่ไหมเหมือนใช่ไหม
เออเออเฮ้ยเหมือนเหมือน
อะไรอยู่แค่ขีดเดียว
เหมือน
เหมือนอะไร
ถ้ามาอย่างนี้แสดงว่าตัวสีน้ำตาล
ใช่ใช่
คนสีน้ำตาลคนสีน้ำตาล
ไส้เดือนหรือเปล่า
แสดงว่าสัตว์บกแล้ว
ไส้เดือนเหรอ กิ้งกือเหรอ
ไส้เดือน
เฮ้ยโอ๊คถูก
เฮ้ยถูก
เอ้าถูกเหรอ
โอเคโอ๊คถูก
เอ้า
เอาไอ้เหี้ยทำไมมันง่ายจังวะ กิ้งกือไอ้เหี้ย
เห็นวะพี่หนูบอกแล้วแค่นั้นแหละพอ
นี่ก็ป๊อกกี้
ไหนออมออมออมภาพไหนมาพี่อยากเห็นอ่ะ
ภาพเหรอพี่
แค่นั้นแหละ
ส่งมาในดิสเลย
หนู ไม่ไม่หนูไม่ได้เอาภาพไปพี่หนูพิมพ์ไปใน Google เฉยๆเลยหนูดูเงี้ย
กิ้งกือ
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้โหอ๋อโอเคโอเค
เออมันก็ว่าแค่นั้นจริงๆนะเออ
ตรงตัวเลย
แม่งมีเส้นเดียวพี่นัทบอกปักกี้
หมดสัตว์หมดสัตว์
เรียบร้อย
ตาตาตาโอ
น่ารัก
พี่นัทแม่งเอาไฮเลยอย่าป๊อกกี้อะพี่นัทแม่ง
ไอ้เหี้ย
เอออย่างนี้ใครกี่คะแนนแล้วนะคะแนนแล้ว
หนูได้สาม
อ่าฮะ
ผมได้หนึ่ง
หนึ่งแนท
ผมสอง
แนทสอง
สอง
ผมสองโอ๊กหนึ่งออม
ต่อไปไปฟาร์มโอ๊ก
เดี๋ยวผมเปลี่ยนฟาร์มกัน
พี่โอ๊คลาดผม
เฮ้ยแต่แต่แต่ไส้เดือนเกือบถูกนะเกือบถูกไส้เดือนไส้เดือนมันสีดำนี่
ป๊อกกี้อะไรพี่นัทแม่งไอ้สัตว์
ไม่มันมันมีหลายสีพี่ไส้เดือน
โดนลาด
เอานะ
อ๋อเออว่ะเออใช่ไส้เดือนมีหลายสี
สีชมพู
หนูหนูหนูรอตามพี่ไปอยู่
เลยเนี่ย
ไหนวะ
กูกำลังจะพูดเลยกิ๊ก
ไม่มีเพื่อนเลยอ๋อมี
อยู่
ตามมาตามมาฟาร์มโอ๊กเลย
ตามโอ๊ก
พี่ของ่ายๆนะผมวาดไม่เป็น
เมื่อกี้ก็ง่ายอ่ะ
เออเมื่อกี้ก็ง่าย
มันง่ายเกิน
โอ้
อ๋อ
ง่าย
พี่เดี๋ยวพี่จัดง่ายๆให้เลย
มัน มันง่ายเกินจนคาดไม่ถึงใช่ไหมพี่
Two thousand years later.
มันติดบก
นึกออกไหมอย่างนั้นนึกออกไหมอย่างมันคือตัวอะไร
ก็แบบแปดแปด
พี่หนูว่าต้องเป็นทูน่าแน่เลยพี่
อะไรวะผมว่าสตรอเบอรี่นะไม่รู้
อ๋อไหนหมวดสัตว์หมวดสัตว์
ปลาทูน่าแน่เลยพี่อร่อยเนื้อแดงๆแบบนี้โอ้โห
สตรอเบอรี่มีชีวิต
จิ้ม
นี่ถ้ามันเขียวๆข้างบนนี่สตรอเบอรี่นะ
โชยุ พี่ไป
แ
ปลาทูน่าแน่เลยพี่เนื้อแดงๆแบบนี้จิ้มโชยุอร่อยเลย
เฮ้ยซานตาคลอส
เฮ้ยซันตาคลอสโอ้
พี่เนทบอลชอน
กวางเรนเดียร์
เฮ้ยพี่แนทถูก
เอาเลย
โอเคโอเครู้เรื่อง
ทำไมวะ
โอเค
เดี๋ยวยังวาดไม่เสร็จเลย
<laughs> นี่มีลูกเต๋าแล้วก็หมวกนี่รู้เรื่อง
ได้เหรอพี่
ไหนวะเอาเอาเอาภาพไหนมา
เดี๋ยวนะ
<laughs> ผม <laughs> ผมเอาหน้านี้เอาหน้านี้มา
เอาภาพไหน
พี่แดง
<laughs> น่ารักยิ่งไป
อ๋อ
กล้องมันอยู่ไหนวะ
อะไร
สงสาร
เอาเอามาสักบล็อกก่อนก็ได้เอามาเอามา
อ่ะเอาสองบล็อกไอสองอ่ะอันนี้
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ
อารมณ์เหมือนอีโมจิอะพี่เราก็มียิ้มอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ย หนวดกุ้งเหรอ
คิ้วเหรอคิ้วเหรอนะคิ้วเหรอ
หนวดกุ้ง <laughs> What the fuck
คิ้วหรือเปล่า
เฮ้ยผีเสื้อนี่ไงนี่ไงมีรูปสีเขียวๆอยู่นะ
พี่ เดี๋ยว เออ
คิ้วเหรอคิ้วหรือเปล่า
คืออะไรอ่ะ
มัน
ไม่
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันผมเอามาจาก Google นะ Google มันให้อย่างเงี้ย
พี่ หนูหนูว่าเป็นอีโมจิแน่เลยแล้วก็มียิ้มตรงกลางเลยอะยิ้ม
เออ
อันนี้คือคิ้วเหรอ
มันสัตว์เหรอพี่พี่แดนมันคือสัตว์อะไรวะพี่พี่บอกผมที
ไม่รู้ ไม่รู้มันคือคิ้วเหรอเนี่ย
เออ
ไม่ไม่ก่อนก่อนที่จะสัตว์อะคืออันนี้มันคืออะไรวะ
กูวาดมั่วๆแล้วกัน
มันคือคิ้วเหรอ อันนี้ถ่ายมาแต่หน้าเหรอเนี่ย
ไม่คือโอ้พี่แนทโอ้
อ๋ออ๋องั้นไม่ใช่หน้าโอเคแสดงว่าไม่ใช่คิ้ว
ทั้งตัวใช่ไหมทั้งตัว
กูวาดไม่เป็นนะมึง
อะไรกันครับเนี่ย
แสดงแสดงว่าไม่ใช่คิ้ว
ทั้งตัว
มันคืออะไรอะ
ถ้าไม่ใช่คิ้วแล้วมันคืออะไรวะ
มันคืออะไรอะ
นี่กูรีบไปไหนวะเนี่ยกูกำลังตั้งใจวาดอยู่
เราก็ตั้งใจถ่ายอยู่นะ
ผมกำลังใส่ทีละบล็อกทีละบล็อกทีละบล็อก
โอ้โห
แล้วมันไม่เข้ากันด้วยนะสองฝั่งไม่เท่ากัน
เออช่างมันพี่
<laughs>
<laughs> ขอให้มันเป็น
ใช่ไหมบรรทัด
ช่างมันระวังช่างมันระวัง
ใช่ไหมบรรทัดมันไม่เท่า
ช่างมันระวังคนอื่นถ่ายไม่ได้เลย
ไอพี่มันลบ
เออ
มันมันลบยังไงพี่เนี่ย
อะไรวะ เอ้า
กด control คลิกซ้ายดิ
คอนโทร
โอเคโอเค
ใช่ไหมบรรทัดเราวัดไม่เท่าเหรอเนี่ย
ต้องทำวาดด้วย
นี่มันเท่ากันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เท่าของข้างนี้ไม่เท่า
ตา
อันนี้อันนี้มันสูงกว่าอันนี้ต่ำกว่า
มันสูงกว่าใช่ขนาดใช้ไม้บรรทัดนั่นน่ะ
<laughs> วัดยังไงเดี๋ยว
นั่นน่ะสิ
ไม่ไม่มันเป็นความผิดที่เกมเกมกะ
อ่าน อ่าน
เกี่ยวกับ
พี่ ว่าไง
อ่านนะพี่ให้ทายใหม่อีกรอบอ่ะ
อ่ะเอาอีกอันนึง
อะไรเนี่ย
เอ้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย หูเหรอ
แมวเหรอ
แมวเหรอ
ทำไมหูสีม่วงอะ
แมวหมา
หัวสีม่วง
และคูณ
เนื้อทายอีกรอบพี่ให้เนื้อทายอีกรอบ
สีม่วงอ่ะ
หมาไซบีเรียน
<laughs>
หมาเหรอ
ไม่รู้ว่ามันเป็นหู
คอกี้เหรอ
หูหูสีฟ้า
หูฟ้า
เนี่ยมันมันสีฟ้ามาเรื่อยๆเนี่ยคอกี้สีน้ำตาล
หัวสี
โอเคนัทนัทชนะแล้ว
อ่ะทำไม
อ่ะถูกเหรอ
มันคืออะไรพี่
คือนะคอกี้
เออ พี่ไม่อยากให้คลิปมันจบไวเลยนะ
ฮักกี้เหรอ
มันคืออะไรอะพี่
แนทถูกตั้งแต่ตอนแนทถูกตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เอ้าตัว
มันคืออะไรอะ
แต่พี่แนทไม่รู้เอง
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
มันคืออะไรอะพี่
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้ไปก่อไปต่อพี่พี่แนทยัง
ปลาหมึกเหรอ
แนทพูดคำแรกเมื่อกี้แต่แต่
ไม่ไม่
บ็อกกี้เหรอ
อ๋อแนทลืมไปแล้วโอเคโอเคลืมไปแล้วไม่เป็นไรลืมไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่ พี่แนท
ไม่ผมตอบไปแล้วว่า
พี่แนทพี่แนท พี่แนททวนความจำเดี๋ยวนี้
อะไรวะคืออะไรอะพี่ไป
เอ้ยแป๊บนึง
พี่พี่พูดอะไรลงไปพี่ทวนความจำตอนนี้
เอางี้แนทแนทเคยพูดไปแล้วแนทเคยพูดไปแล้ว
บล็อกหมดแป๊บนึง
เคยพูดของใครไปอ่ะ
อะไรวะ
คืออะไรอะแมว
ของทันใช่ไหม
นี่ไงแนทเพิ่งพูดเลยแต่เมื่อกี้พี่บอกไม่ทัน
หมา มันคือแมวแน่ๆเลย
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ดิ พี่แนทพูดไม่ใช่ไซบีเรียนมันมันเป็น มันมันน่าจะหมาแถวหมานี่แหละแถวหมานี่แหละไม่
พี่พูดไซบีเรียน พี่พี่พูด
แสดงว่าแน
ไม่ใช่
ไซบีเรียนแล้ว
ท
ไซบีเรียน
โค้ชพูดคอกี้พี่จำได้
แนทแนทลืมไปแล้วแสดงว่าแนทลืมไปแล้วโอเค
โอเคเยี่ยม
ไม่คือกูตอบแล้วไง
เฮ้ยมัน พี่มันมันตั้งแต่ก่อนทันวาดรูปชัวร์ผมผมมั่นใจ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทันว่าไปแล้ว
ไม่ใช่หรอ
คืออะไรวะ
ตอนทันวาดไปแล้ว
ผีเสื้อ
ทันว่าไปแล้วทันว่าไปแล้วนายก็พูดเลย
ว่าแต่คิ้วอ่ะนะ
ตอน คิ้วตั้งแต่คิ้วเหรอ
ไอ้อย่าง
ตั้งแต่คิดว่าพูดอะไรมั่งวะ
การ โกงเนี่ยกรรมการบอกผิด
หืม
กรรมการไม่ยกธงให้อ่ะ
ก็มัน
ก็พี่เห็นแนทแนทพูดเบาๆอ่ะมัน แนทพูดไม่ได้แนทพูดแนทพูดแบบเบาๆอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
เออพี่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาแป๊บนะพี่หนูไปย้อนคลิปดูแป๊บนึง
พี่แต่พี่ได้ยินไงพี่พูดอย่างนี้แล้ว
อ้าวเงียบเลย
พี่ไป
พี่ไป
อ่ะว่าอีกดิว่าอีกดิ
ผีเสื้อปะเนี่ย เอ้ยหัวล้อใช่หัวล้อยี่ใช่
อ่ะผีเสื้อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นผีเสื้อได้ไงวะรูป
อะไรวะ
นี่ไงพี่พี่ดูดิโค้งมันโค้งมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องโค้งไปอีกอ่ะเห็นปะ
สรุปคือใช่เหรอพี่
เนี่ย มันโค้งเงี้ยมันโค้งเงี้ยพี่พี่นะดูดีๆพี่นะดูดีๆข้างขวาข้างขวาเห็นปะเห็นปะ
อ่ะโอเคปีกก็เห็นแล้ว
เออผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อ
ใช่ผีเสื้อ
เออ
แนทพูดไปแล้วอ่ะแต่แต่พี่ยกธง
เออ
พี่แนท
ให้ไม่
<laughs> มีด้วยเหรอ
อะไรกันครับเนี่ย
กำลัง
เอาไงดีอ่ะ
กำลังตั้งถาม
ตอนแรกกูก็นึกว่าคิ้วไอ้เหี้ย
เอาไงดีเอาไงดี
ไม่รู้
พี่เนี่ยพี่ไม่พี่ไปต้องวาดรูปปิดคลิปแล้ว
หรือว่ารูปรูปใหม่อ่ะพี่ไปหรือว่า
เออรูปใหม่ได้ไหมรูปใหม่ได้ไหม
เออเอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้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 
เอาใหม่
ผม
อันนี้
เออใหม่
เรียกว่าอะไรเลย
อืมอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่นับ
<laughs> อันนี้
ผมเรียกว่าผมเรียกว่ามิกกี้เมาส์
กูดูว่าคิ้ว
นั่นแม่งรู้ได้ไงไม่รู้ตอนแรกมาแค่มาแค่ไอ้สีดำๆมาสีแม่งบอกผีเสื้อ
ก็นี่ไงผมดูลายข้างล่างน่ะเนี่ยลายสีเขียว
ต้องหมวดอื่นละไอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสัตว์ได้แหละ
ลายข้างล่างโอ้โ
เนี่ย
เออว่ะ
หเหี้ย
เนี่ยลายเขียวๆเนี่ย
เออเออคืออะไรเนี่ย
มันมันเออ ต้องใบ้แล้วต้องใบ้แล้วเนาะทันเนาะ
ผมเออผมมีใบให้อ่ะ
ใบเหรอพี่ขอร้อง
ไม่ต้องเอาตัวอักษรมานะมันง่าย
เอาเอาใบวาดเนี่ยโอเค
เอาวาดเพิ่มวาดเพิ่ม
ใบ้ใบ้ เออเออเอองั้นโอเคโอเคทัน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 ดูดูแชทพี่
โอเค
วาดเพิ่มวาดเพิ่มไม่ต้องวาดตัวอักษร
โอ้
เออวาดเป็น
มันง่ายเกิน
กูปวดหัวเลยพี่แดน
เฮ้ยก็ปวดหัวแล้วเนี่ย
ไอไอใบอ่ะคือผมมีให้แล้วใบอ่ะเพราะผมมันต้องยากแน่นอนนะนี่ผม
เออเอ้ยมันมันยากไปนะแค่นี้มันก็ยากแล้วทันเอาเป็นว่าว่าทันว่าง่ายๆแล้วกัน
เอ้ยพี่ไปผมขอเพิ่มเติมได้ปะอันนี้คือ
อ่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่มจริงๆถ้าเอาจะเพิ่มที่พี่
จริงๆก็เพิ่มได้อยู่แล้ว
เพิ่มได้เพิ่มได้สงสารแนทที่มา
ไอ้เฮียเอ้ยกูปวดหัวเลย
ตัวด้วงเหรอ
ฮะใช่เหรอ
ด้วง ด้วงก็มันมีตัวหนีบด้วงเหรอ
ฮะ แนท
อะไรวะ
ทำไม
ถูกเหรอ
เฮ้ย
ไม่ถูกถูกที่ไหนแล้วด้วงตรงไหน
ไม่ใช่ด้วงเหรอมันมีที่คีบด้วยเนี่ย
ด้วงอะไรตาแม่งตกลงมาอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่ตาตามันอยู่ไหนก่อนไหม
ทากเหรอ
เอออันนั้น
อัน
พี่
ตาแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะทันอันนั้นตาหรือเปล่าวะ
ทากเหรอพี่
ไอ้ไม่ตาอยู่ไหน
อันไหนพี่ อันไหน
อันนี้ตาไม่ใช่เหรอแล้วไอ้ดำๆนี่ตัวคีบไม่ใช่เหรอ
อะไรอะมดเหรอ
แล้วมันมีมาร์ชเมลโล่เหรอเนี่ย มาร์ชเมลโล่เนี่ย
ทากเหรอพี่
หึ อะไรนะออม
คือตัวอะไรวะ
มาร์ชเมลโล่เนี่ย
เมื่อกี้ออมพูดว่าอะไรนะ
ทาก
มันไม่
อัน
เหรอ
ลง
อันนี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ออมพูดว่าอะไร
ตัวทากเหรอ
ไม่ไม่
ตัวท่า
อ่ายังไม่
ก่อนหน้านี้
ถ้ามีหกขาเหรอ
ยังยังไม่เฉลยยังไม่เฉลย
เออ
เอางั้น
อืม
ออมยังออมยังไม่ถูกแล้วกันก็ออมยังตอบพี่ไม่ได้
เออ เอา
ไม่น่าใช่มอสว่ะ
ฮัลโหลพี่พี่ได้ยินหนูปะเนี่ย
อะไรโอเคอ่ะพี่ให้โอกาสออมอีกรอบนึงพูดมาอีกรอบหนึ่งครั้ง
มา มาถามว่าตัวทากเหรอไม่ก็มดอะ
อืมไม่ก็มอสอะสอง
ไม่เอาชัวชัวร์เอาชัวชัวร์
มดแน่ๆเลย
ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ พี่ให้คำตอบสุดท้ายชัวร์ชัวร์
มด
เชียร์มอสนะมันเสี่ยง
เนี่ยหนูเออหนูว่ามดอะ
มดจริงอ่ะ
ใช่เหรออันนี้คือของหวานเหรออย่าบอกกูนะ
มอส
อย่าบอกว่านี่น้ำตาลนะ
โอเคถูก
อย่าบอกนะ
ออมถูก
เอา
เฮ้ย
มอสมันเป็นป่องไม่ใช่เหรอทำไมมันตัวเรียวอย่างเงี้ย
มดมด
เอางี้เอางี้ไม่เป็นไรทันทันส่งรูปที่ทันวาดต้นแบบมาดิ
มอส
ได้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 
ไม่มอส ฮะ
เดี๋ยวนะมดมดมันมันมดมัน
มดนั่งมันต้องเป็นป่องเป็นป่องไม่ใช่เหรอทำไมมันเรียวเป็นหนอนอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดิ
เออ
ไม่ คือผมจะทำไอ้เนี่ย
ต้องดูภาพต้องดูภาพทันอาจจะวาดเหมือน
อ่ะดูภาพนะดูภาพ
มัน มันเป็นหนอนมากกว่า
กดผิด
มันคือหนมชาเขียว
มันหนอนอะ
อุ้ย
ไหนลองดิทัน
นี่อย่างวะ
กำลัง เนี่ยผมวาดตาม
มดมันเป็นป่องเป็นป่องอ่ะ
โอ้
นี่มันเป็นป่องเนี่ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
มันมีป่องข้างหลังด้วย
เออ
ไม่คือจุด
เครียดเลย
เดี๋ยวทัน
สีเขียวพี่
มันเหมือนกันตรงไหนวะพี่
มันเหมือนยังไงวะไอ้เหี้ย
Two thousand years later.
เนี่ย
นี่เอาเห็นไหม
ไง
อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะ
เออ
ควายเหรอพี่
เออ
มีเขาด้วย
ควายเหรอ
ควายแน่ๆเลยพี่เขาอ้าวใช่ใช่
โอเคออมถูก เป็นไงพี่วาดสวยปะล่ะ
ไม่
อันนี้คืออะไรพี่
ควายสีส้มเหรอ
ควายสีส้ม
ควายสีส้ม
โอเคครับแล้วสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเอ่อไม่ต้องมั้งช่องพี่ไป
เออ
sub เยอะอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวพี่ทิ้งของออมไว้แล้วก็แล้วกัน
โอเคพี่ขอบคุณครับงั้นอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถึงเดี๋ยวกลับมาเล่นใหม่
พี่พี่ไปบอกมาขอ
ไม่ต้องสิบไลค์ดิหนึ่งพันไลค์ไปเลยผมชอบ
พี่ไปว่าขอหนึ่งพันไลค์
โอ้โหไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงจริงๆไม่ถึงร้อยยังไม่ถึงเลยพี่
ไปขอหนึ่งพันไลค์
อืม
ขอขอสิบไล
ในการวาดรูป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แปะ
ค์พอกัน
ต่อไป
แปะเครดิตไว้ช่องออมแล้วกันเครดิตใต้คลิป
เขา เขาของเขากัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again เจอกันครับบ๊ายบาย